สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ป้ายา จะย้อมมัดหมี่เนาะ มัดหมี่วันนี้คือเรา อ่าย้อม สีแรกเสร็จแล้ว เป็นสี เหลืองระกำทองเนาะ ตัวนี้จะเป็นสีระกำทอง ทีนี้ อ่า พันเรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จแล้ว ก็จะย้อมทับเป็นสีสุดท้าย ก็คือจะให้ สีที่เป็นขาว ให้เป็นเขียวเนาะ ตัวนี้ให้เป็นสีเขียวเขียวอ่อน ส่วนพื้นก็ มันก็จะดูว่ามันจะออกเป็นเขียว เขียวอ่าเขาเรียกอะไรเขียวแก่นะเขียว อ่าดำๆเนาะ ยังไม่ถูก แต่ว่าพื้นไอตัวขาวนี่จะเป็น ตัดให้เป็นเขียวอ่อนนะ ก็คือวันนี้จะใช้ จะใช้สีสองตัวผสมกันนะ ตัวนี้จะเป็น ไว้หัวลง จะเป็นสีไพรกระดังงา ตัวนี้ตาเครื่องบิน ผสมกับสี ตัวนี้เป็น อะไรเปลือกลิ้นฟ้า เป็นเปลือกลิ้นฟ้านะ ตราสิงโต สองตัวนี้จะใส่รวมกันอย่างละหนึ่งซอง เพื่อออกมาเป็น เขียวอ่อนนะคะ น้ำเป็นน้ำร้อนนะคะน้ำร้อนใส่นิดหน่อย ใส่เนาะนิดเดียวก่อน เพื่อละลายสีก่อน เอาสองตัวเขียวทั้งคู่เลย ไพรกระดังงาก็เป็นเขียวนะ สีอ่าเปลือกลิ้นฟ้า จะเป็นเขียวอ่อน เขียว แล้วก็สีไผ่กระดังงาจะออกเขียวเหลืองๆหน่อยนะไม่ค่อยเข้ม ใส่อย่างละหนึ่งซอง ย้อมกับไหมมัดหมี่ สองผืน ตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างจานช่วย ละลายสีนะ แล้วเรา ต้องคนให้เข้ากันก่อน ให้สีสองตัวนี้เข้ากันก่อน ตัวนี้จะย้อมเย็นนะคะย้อมเย็นก็คือ ใช้สี เอาใช้น้ำร้อนผสมสีให้ละลายก่อน เสร็จแล้วก็เติมน้ำเย็นก่อนย้อมเนาะ เพราะว่าสีอ่อน สีอ่อนถ้าเรา ใช้น้ำร้อนมันจะหมดเร็ว มันจะยังไม่ทั่วไหมย้อมยังไม่ ยังไม่ทั่วถึงมันก็จะหมดสีก่อน ทีนี้ก็ใช้น้ำเย็นมันจะซึมช้า ทีนี้ละลายก่อนนะคะ ละลายให้มัน ให้สีมันเข้ากันก่อน จะเป็นเขียวนะคะ เขียวสองตัว เสร็จแล้วเราใช้น้ำเย็น เอาน้ำเย็นใส่ นี่น้ำเย็นเลย ใส่ประมาณนี้ ทีนี้สีก็จะเป็นก็จะเย็น เป็นน้ำเย็นแล้ว ไหมนี้เราแช่น้ำก่อนนะคะ แช่ไหมประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนก่อนเอามาย้อมเพื่อ เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าทั่วถึงก่อนนะ ย้อมมัดหมี่ถ้าเราไม่ได้แช่น้ำสีมันจะซึมเข้าตาม ที่เราพันไว้ มันจะซึมเข้าไปในข้อนี้เลย ข้อที่เรามัดไว้ มันจะทำให้ อ่าเสียเนาะ เราต้องแช่น้ำก่อน แช่น้ำสัก สักสามสิบนาทีเพื่อ ให้น้ำมันซึมเข้าก่อน ก่อนที่เราจะย้อมตัวนี้มัด เอาพลาสติกพันไว้ เอาถุงพลาสติกพันไว้เพื่อไม่ให้สีตรงนี้ มันติด มันติดสีนะ ให้มันเป็นสี สี เอ่อเรียกอะไร ระกำทอง ให้สียังอยู่เป็นสีระกำทองแบบนี้เนาะ ส่วนตัวพื้นผ้าจะเป็นอีกสีหนึ่ง เอาเขียวเนาะ นี่ตัวนี้พันไว้โดยการใช้ถุงพลาสติกมัดไว้อย่างดีเลย มัดให้แน่นเลย ป้องกันไม่ให้สีมันซึมเข้า ส่วนตัวที่พันไว้ ตัวพันยาวๆก็คือจะเป็นสีระกำทองเนาะ เราย้อมเพื่อเปลี่ยนสีขาวให้เป็นเขียว นี่ขาวเล็กๆให้เป็นเขียว เสร็จแล้วเราก็ย้อมเลย ตอนนี้ย้อมน้ำเย็นนะคะ จุ่มก่อนเพื่อ ให้สีมันซึม สูตรป้ายาก็คือตำ จะไม่ไม่ไม่ใช้มือขยี้นะ นี่ตำก่อนเลย เราก็ตำให้ทั่ว ตรงใกล้ๆที่มัดแล้วก็ ทุบๆหน่อยเพื่อให้สีมันซึมเข้านะ แต่ต้องมัดให้แน่นดีๆ ไม่อย่างนั้นมันจะ มันอาจจะซึมเข้าไปในถุงได้ นี่ก็ตำให้ทั่วเลย นี่มันจะเป็นเขียว ตัวนี้จะเป็นเขียว เขียวอ่อน ส่วนพื้นก็จะออกดำๆหน่อย แต่ถ้าใส่ น้ำร้อนแล้วมันก็จะ สีมันก็จะ จะดำกว่านี้เนาะ เราตำมาได้มันจะเป็นสีประมาณนี้ สีมันจะ เนี่ย สีเดิมมันจะเป็นสี ระกำทองเหมือนในถุงพลาสติกนี้เนาะ สีเข้ม มันจะเป็นเหลืองเข้มแบบนี้ พอเราย้อมไปเขียวแล้วมันจะประมาณสีออกน้ำตาล อันนี้คือมันเปียกเนาะ แล้วยังไม่ได้ใส่น้ำร้อน เสร็จแล้วเราก็เทน้ำร้อนลงเลย เทน้ำร้อนลงมา แล้วก็ ตำต่ออีกหน่อยเพื่อให้สีมันเปลี่ยน สีมันจะเข้มขึ้น จะดำกว่าเดิม มันจะเข้มกว่าเดิม แล้วก็กระทุ้งไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง แล้วก็แช่ทิ้งไว้ สักสองนาทีสามนาทีก็ได้ เพื่อให้น้ำร้อนให้สีมันถูกน้ำร้อนเนาะ ตัวนี้น้ำผสม สีย้อมเป็นน้ำร้อนแล้ว แล้วใส่เป็นน้ำร้อนแล้ว เราแช่ไว้สักสองนาทีก่อน ก่อนที่เราจะเอาน้ำร้อนมาแช่อีกรอบ